สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมาช้านิดนึงก็ไม่นิดเนาะ วันนี้วันที่เยอะและพอดีว่าทุกวันนี้มีคิวลูกศิษย์ลูกหามาตรวจดวงชะตากันทุกวันเลยนะคะ นั้นเอ่อ มีเวลาลง YouTube ทีก็เนี่ยต้องต้องปลีกเวลามานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าไม่ไม่เป็นการเอ่อเสียเวลานะคะ เรามาที่ราศีแรกเลยนะคะ เป็นราศีกุมภาพันธ์ ขอเริ่มที่ราศีกุมก่อนนะคะเอ่อผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ เรามาลองดูว่าราศีกุม นะคะ เอา เอ่อวันนี้จะดูแบบนี้ไปเลยนะคะ นะคะ ขอเป็นเรื่อง การ งาน การเงิน ความรัก การงาน การเงิน ความรัก และก็สุขภาพนะคะ ขอดูแบบนี้เลยนะคะ ขอดูแบบนี้เลยนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบห้า นี้นะคะ เอ่อ ผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนานะคะ เอ่อ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสิบเอ่อปี หกห้า นี้นะคะ เขาบอกว่าในเรื่องการงานของคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีผู้ให้การช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุน ช่วยเหลือเราอยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ของชาวราศีกุมการงาน เป็นด้วยการเงิน เขาบอกว่าต-ตอนนี้การเงิน พวกการงานดีการเงินก็ต้องดีตามมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราลุยตอนนี้นะคะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมด เพราะตอนนี้เรากำลังมีไฟอยู่นะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ ให้ลุย เอ่อ ลุยไปได้เลย ตอนนี้รีบนะคะ การเงิน ดี การงานดี การเงินก็ต้องดีนะคะ การงานการเงินแล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเรื่องของความรัก เขาบอกความรักของคนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคะ จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของความรักเท่าไหร่ เขาบอกว่าอาจจะมีบางคู่ ที่ยังไม่ได้เอ่อแต่งงาน อาจจะมีเกณฑ์แต่งงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การขอแต่งงานนะคะ ของคนที่ยังไม่มีคู่ของชาวราศีกุมนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วครอบครัวก็จะอบอุ่นดีนะคะ ของชาวราศีกุม มาดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีกุม เขาบอกว่าแฮปปี้มากเลยของคนชาวราศีกุมนะคะ เขาบอกว่า งานดีเงินดีทุกๆอย่างก็แฮปปี้ ครอบครัวความรักแฮปปี้หมด เพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องสุขภาพ สุขภาพจะเอ่อดี ไม่มีอะไรร้ายแรงก็แค่เจ็บออดๆแอดปวดหัวนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับการเงินคือเงินเยอะเกินไปนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะของชาวราศีกุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ราศีมีนกันนะคะ ขออนุญาตจบคลิปของชาวราศีกุมก่อนนะคะ